สวัสดีค่ะ พี่เพชรพี่ป๋อม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับอืม
ใช่ค่ะ วันนี้กำลังพบกับเจเล่นะคะ แล้วก็พี่ต้อยเช่นเคยในช่วงของหมอความชาวบ้าน
ใช่ในช่วงของหมอความชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ปัญหาของกฎหมายอีกแล้วนะครับกฎหมายบางทีบางท่านเนี่ยโอ้ยเจอแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร
ค่ะ อืม บางทีปวดหัวกุ้มใจ
ปวดหัวกุ้มกุ้มมาก
กุ้มมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
นะฮะ กุ้มมากเรื่อง
เพราะว่าทาง Morning Voice นะคะ มีช่วงหมอความชาวบ้านอย่างนี้นะคะเปิดโอกาสค่ะให้
อืม ใช่เปิดช่อง เปิดฉายเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ
อ่าท่านผู้ชม ส่งเรื่องราวเข้ามาสอบถามเราได้เราก็จะนำเรื่องราวของคุณผู้ชมเนี่ยไปสอบถามผู้รู้นะคะมาตอบปัญหาของคุณ
อืม ใช่ มีปัญหา มีปัญหาทางกฎหมายอย่าไปคิดอย่าไปเครียด
ค่ะ อืม
คิดได้แต่อย่าเครียดนะฮะเรามีทางออกให้นะฮะ
ใช่ค่ะเนาะ ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องราวของ
โอ้วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราว
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โห
สามีเขาบอกสามีสามี
รักสามเศร้าหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อ่าเขาบอกสามีเนี่ยไปมีกิ๊กไปมีภรรยาได้แหละอ่าไปมีภรรยา
อืม ค่ะ ค่ะซึ่ง เป็นผู้หญิงที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันด้วย
อืมแล้วก็
แต่ตัวเองนี่คือ
เป็นภรรยาแท้ๆ
อืม
เป็นภรรยาจดทะเบียน
กุ้มใจมาก เพราะว่าฝ่ายฝ่ายชายเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเอาเงินไปให้ เอาของไปให้ เอานู่นไปให้
ใช่ เอาทรัพย์สินไปให้อืม
อีกคนนึง ให้ผู้หญิงอีกคนนึง เราก็รู้อยู่แก่ใจเนาะ
ใช่อืม
แล้วเขาก็เลยอยากจะถามเราว่า ในส่วนเนี้ยเขาสามารถที่จะฟ้องร้องอะไรได้บ้าง
อืม
ฟ้องร้องผู้หญิงคนนั้นได้ไหมฟ้องร้องสามีได้ไหมทำยังไง
ฟ้องสามีได้ไหมเออ
เพราะว่าอยากให้ครอบครัวมันกลับเป็นเหมือนเดิม
อืม
นะคะ เรียกร้องสิทธิ์อะไรได้บ้าง ตรงนี้พี่ต้อยรู้ไหมคะ
ครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะฮะ
อืมหนูก็ไม่รู้นะคะแต่วันนี้
มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจ
ใช่ค่ะ
นะครับ
วันนี้ก็
ข้อถามเข้ามาก็ถูกต้องแล้วนะฮะ
อ่าวันนี้เราก็ถือโอกาสนะคะนำเรื่องราวตรงนี้ค่ะ ไปสอบถามคุณทนายกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับทนายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะ
พบกับ ทนายของเรา
ก็ได้รับเกียรติอีกแล้วนะคะ จากคุณทนายไพบูลย์ตั้งธนาวัฒน์ค่ะ
อืม เป็นเรื่องของปัญหา
อืม
ฝ่ายหญิงฝ่ายชายเป็นผัวผัวไม่เมียอีกแล้วภรรยา
ใช่ค่ะ เรียกว่ามือที่สามมีมือที่สามเข้ามาทำให้ปัญหาครอบครัว
อืม
แตกร้าว
อย่างไรนี้เขาบอกว่ามีความสามีเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เลยหนักใจนักหนาว่าสามีเนี่ยเอา
ชอบเอาทรัพย์สินเอานู่นนั่นนั่นนี่ไปให้
ทรัพย์สิน ไปให้
อีกฝ่ายหนึ่ง
อืมกรณีอย่างนี้จะทำยังไงได้บ้าง ก็กฎหมายนี่มันมีการจะมีสิทธิมีทางกฎหมายนี่จะห้ามอะไรได้ไหมประมาณนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึครับ
จะฟ้องร้องอะไรได้ไหมกับฝ่ายหญิงที่
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาอย่างเงี้ยนะฮะ
นั่นก็ต้องดูว่า สามีคุณเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นะถ้าจดทะเบียนสมรสคุณก็มีสิทธิ์นะ
อืม
ที่จะฟ้องร้องได้
ครับที่ว่าคุณมีสิทธิ์นะถ้าสามีเนี่ยเราไปยกย่องหญิงอื่น
ครับ
อืม
นะจะยกย่องเลี้ยงดูเหมือนฉัน
ค่ะ
เหมือนเป็นสามีภรรยาก็คือมีชู้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะกฎหมาย